เริ่ม
โอเค
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็จะมาสาธิตการ ดัดดึงนะครับ ดัดดึงในท่าที่เรียกว่า จงอางส่ายเศียรนะครับ อันนี้มาดูนะครับ ถ้าเตรียมนะครับก็ ผู้ป่วยนะครับก็ให้กางแขนสมมุติเราจะเข้าด้านซ้ายกางแขนซ้ายไว้ยันลักษณะนี้ แขนขวานะครับ ก็ยันที่ หลังหูนะครับ แขนตั้งฉากนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ดูนะครับ ทีนี้คนที่จะดัดนะครับ ก็สอดเข่านะครับ เข้าทางด้านข้างสอดเข่าไว้ ล็อกทางด้านเข่าทางด้านซ้าย นะครับ มือซ้ายให้สอดไปด้านหลังอย่างนี้นะครับ แล้วจับล็อกไว้ที่ข้อศอก ขณะที่มือขวาประคองที่ ดูนะครับ ประคองที่ลำตัวสีข้างทางด้านขวา ในท่านี้นะครับ นี่พอเริ่มทำนะครับ ค่อยๆโน้ม มือซ้ายค่อยๆโน้ม ดึงลำตัวของผู้ป่วยไปทางด้านซ้าย นะครับ ตึงไหมครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คลายกับท่าเดิมครับ ดูอีกครั้งนะครับ นะครั้งที่2ก็โน้มเหมือนเดิม มือประคองไว้ที่ลำตัวเหมือนเดิม ดึงไปทางด้านซ้าย เฉียงไปทางด้านหลังเล็กน้อยนะครับ
มัน
นับ
ส้มตำเยอะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้ก็มีประโยชน์ก็เช่นเดียวกันช่วยยืดกล้ามเนื้อทางด้านข้าง
ของ เจ้า
แล้วก็เป็นการปรับกระดูกสันหลังไปทางด้านตรงข้ามนั่นเองนะครับ
ไม่เป็นไร
เปลี่ยนกันครับ เปลี่ยนมือเช่นกันอันนี้เราก็จะเปลี่ยนข้างนะครับ ดันไว้หลังกกหู นะก็เราจะเข้าทางด้านขวา เข่าขวาก็สอดทับ ไปที่เข่าขวาของ นะฮะของผู้ป่วยนะครับ มือทางด้านซ้าย ประคองไว้ที่ สีข้างนะใต้รักแร้ขณะที่มือขวานะครับดูนะครับ
แต่
สอด
คือเราก็
เข้าไป
ใจเย็น
สอดเข้าไปจับข้อศอกทางด้านซ้ายแล้ว
มี
วิธีทำดึง
มัน
ครับโน้มตัว
ที่ว่ามีอาหารทุกอย่าง
1 2 3 ตึงพอประมาณ
อ๋อมีสเต็ก
4 5 6 7 8 9 10 คลาย
มีลวกจิ้มทุกอย่าง คนที่
เป็นไงตึงเยอะไหม ถ้าตึงมากไปบอกนะครับ เอาพอประมาณนะ
เฉลี่ยค่าที่อยู่ที่ไหน
ดึงปั๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค
คง เวลาป้า ป้าไปแจก ป้าทำอย่างนี้เพราะว่า
นะครับ อันนี้ก็จะได้ประโยชน์
วันหัวมันมี 49
นะฮะ ก็จะเป็นท่าที่เรียกว่า
มันค่าน้ำแข็งค่าอะไร
จงอางส่ายเศียรนะครับ เดี๋ยวพบกัน
แต่ร้อยแต่ละปี
ในท่าต่อไปนะครับ ครั้งนี้ก็สวัสดีครับ
อย่างนี้ถ้าเราไปเป็นทีมเราต้องนั่งคุยนั่งอะไรกันอย่างนี้